ไปแล้วครับ
ถอย ถอย
หลบก่อนน้ำขี้ต้ม โอ้ย
เฮ้ เอาดิ
บัดทีนี้ คักอีหลีเจ้านี่ มาติดโส ปุ่น สวัสดีค่ะ สวัสดี ตอนเช้าๆค่ะ อากาศ สดใส เย็นสบาย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ไอ้เต้าของเรา พร้อมแล้วครับ พร้อมบวกครับ พร้อมบวกทุกสถานการณ์วะซานโอ้โอ้โอ้เอาแล้ว เอาแล้ว
ถอยยังไง
นั่น นั่น นี่ เร็วๆครับ วัยรุ่นได้นี่
มามามา
วัยรุ่นครับ วัยรุ่น หูจักบอวัยรุ่นน่ะ
มามามา มา เอาเร็วนี่มามา เอาอย่าง เอาอย่าง
ไปไปมัดก่อน มัดโซ่ก่อน มัดโซ่ก่อน
เอาเบิ้ง ไป
อ๋ออ๋อ โอ้มีหน้าล่ะ <laughs> เสือกข้อพอท่านเอาออก ขอว่าอยู่ นี่เร็วๆครับ เร็วๆ ถ้าว่าปล่อยเสือกข้อนี่บ่อยู่หรอเด้ เอาไปละ สิไปละครับ เออ อะไรยังไงนี่เหรอ
เก็บเอา
เหยียบเล็บเน่าซะเนาะ เดี๋ยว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  ถอย แกมัดก่อน
นี่มานี่มามา
เมียง เย่ เออ มันเป็นยังไงนะฮะ
มาทางนี้
มันเป็นจังไดมันเป็นจังได เอ้ยยังบ่ทันหูโตเอ้ยเอ้ยได้ละติไปแล้วเด้อครับบัดนี้ครับ ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วตามแล้วครับ ตามแล้วตามแล้ว เอา เบิ่งเด้อบัดนี้สิไปทางใดบัดนี้ ไปแล้วครับ ไปเล่นหมองใดดีเนาะนี่เนาะ
ทิ้ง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 
โอ้จะจะตา อืม แล้วก็จะมีเสียง เสียงแทรกสดเข้ามา ดังโป๊ะบัดหนึ่ง อืม น่าไปแล้ว ไปแล้ว นั่น นั่น เออ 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 หลบเด้อ หลบเด้อ ขี้ตม เอาอีกแล้ว ไปอีกแล้วบุญจะไปหาอหย่างอีกนอบัดนี้ตั้งบุญ ใส่อหย่างอีกนอบัดนี้นอจอบ จอบ โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นเก็บเก็บเก็บเพิ่นเอาไว้ให้ไก่อหย่างอีกแล้วนั่น โอ้ เบิ่งไกลๆเบิ่งไปจะได้ เออ แตก ได้ใจตาเศร้าเลยเอาเอาเออนั่น นั่น เออเออ
เดี๋ยวมันกคุณตานะ
บ่เก็บให้เรียบร้อยเนาะ นี่ขวางหูขวางตามิ่งอีอี
ไปนะลูกอ่ะ
มีปัญหากับไม้ไผ่แล้วครับ
เร็ว ไปเนี่ย มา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 
เออเออ
ไปเอา
ช่วยไหมครับ ให้ลาซอยบ่ครับนี่ครับคุณตา บ่ต้องเลย ยากกว่าเก่าว่าซั่น เอาโลด สนุกสนานไปเลยครับเต็มที่ไปเลยครับ หึเสียงหยังครับ เสียงหยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอาเอา ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้ยเนาะ เพิ่น โอ้หลบต้องหลบไกลๆ เล่นตมแล้วบัดนี้ เอ้ย โอ้ย อืม นี่ล่ะครับ สร้างกับอัน น้ำขี้ตมนี่ อย่าขุดอย่าขุด เออ
มาเรียนมาเรียนมาเรียน
ไปแล้วไปอีกแล้วครับ
ไปลองคุณเหยียบ เหยียบเลยเหยียบเหยียบ
เออเหยียบให้มันขึ้นแน่นั่น
เออเหยียบ
ผลงานเจ้าละนั่น โอ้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 
เหยียบ
อ่ะเหยียบให้ขึ้นเหยียบเหยียบ
เหยียบ ขึ้นไปเหยียบนี่นี่ เอาเนาะ เหยียบเหยียบ เออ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 
มันคือเป็นแท็กซี่ละพ่อพูดให้เฮ็ดเออ อ่ะเหยียบเหยียบให้มันขึ้นแล้ว เหยียบอีกเหยียบอีก ฮะ
รู้เด้อ
อิหยัง คึกมาก คึกแล้วคึกแล้ว ยังบ่ทันได้คึกแฮงปานใด นั่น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  เอาเหยียบให้มันขึ้นทำไมนั่นแหม เออเออ
มันช่วยของเนาะว่าเนาะ
อืม
ฮะไม่เอาไม่เล่น ไม่เล่น เดี๋ยวไปดิ
เออเหยียบดีๆ
ไม่เอา
โซลุดติ โอ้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 นั่นนั่นนั่น นั่น อ้าว นอ
มีไหมมีมาอ่ะอ่ะ มาเลยปะ เนี่ย
ไปทางพุ่นอีกแล้ว
ถอยมาถอยมา
เขาไปดมหาตะขี้ไก่นั่นล่ะเนาะ
ถอยมา ถอยมาถอยมา
ออกมาเลย
ถอยมา ถอยมา ถอย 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 ไปนะ นั่นนั่น
มัดก่อนมัดก่อน
นี่นี่ นี่ ไปนะ
เออมัดก่อนมัดก่อน
เอา
โอ้ย มัดได้บ่น้องานนี่น้อ ได้บ่น้อ ปาดโอ้ยฝนตกฝนตกมิ่ง ไปอีกแล้ว <laughs> อือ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 
ถอยถอย
ไปแล้วครับ
ถอย ถอย
หลบก่อนน้ำขี้ต้ม โอ้ย
เฮ้ ลงดิ
บัดทีนี้ <laughs> ไปไกลบ่ได้ดอกเด้อข่อยเด้อ โอ้พุ่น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 ไปแล้วไปแล้ว โอ้กองบักนัด <laughs> เออถือมาถือมา บ่เอาอีก
ไปดีถอย
อืมอืม
ถอย
นั่น
นั่น นั่นเจ็บใครเจ็บใครลุกไป มิ่ง
เหยียบโซ่เจ้าของ
ได้เข้าไป
ไปทำฝุ่นอีกแล้ว
ถอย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 
โอ้ คักอีหลีเจ้านี่ มาติดโซ่ ปุ่น
มันหลุดเนี่ย
เออเอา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 
มาเลยมาเลยมาเลยฮะ นี่นะเจ้าก็บอกว่าเอาเยอะ
สุดยอดสุดยอด แน่ โอ้
พ่อพ่อ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
เอา เอาเอา ครับ
ฝากความน่ารักฝากความป่วน
เอา
แสนสนของน้องมิ่งไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ